ตัวช่วยสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกในการเคลื่อนที่ ด้วยวีลแชร์ไฟฟ้า Inspire 17 ช่วยเพิ่มความเป็นอิสระและคุณภาพชีวิตให้กับคนที่คุณรัก น้ำหนักเพียง 17 กิโลกรัม ใช้เพียงตัวควบคุมจอยสติ๊กและคันโยกบังคับทิศทาง 360 องศา
ตีวงเลี้ยวได้แคบ
หักเลี้ยวได้ 90 องศา ใช้ในที่แคบได้ดี ช่วงเข้าโค้งจะลดความเร็วอัตโนมัติ ป้องกันอุบัติเหตุ ล้อแม็กอัลลอย ใช้งานได้บนพื้นผิวที่หลากหลาย ทางสนามหญ้า ทางลาดสูง ขึ้นลงสะพานได้สบาย เบรกไฟฟ้าอัตโนมัติ เบรกนิ่ง รถไม่ไหล อีกทั้งยังสลับโหมดการใช้งานเป็นแมนนวลได้ การพับเก็บวีลแชร์ทำได้ง่ายๆ แค่หนึ่งขั้นตอน พับเก็บวีลแชร์เข้าหากัน สามารถพกพาใส่ท้ายรถยนต์คันเล็กได้ ส่วนการกางวีลแชร์ก็ทำได้ง่ายๆ แค่หนึ่งขั้นตอนเช่นกัน มอบวีลแชร์ไฟฟ้า Inspire 17 เป็นของขวัญเพื่อแสดงถึงความห่วงใย